สวัสดีทุกคน เอฟ ซี แปลงนี้แปลงนี้ ถนนเส้นนี้ถนนสามศูนย์สี่นะครับเรามาขายกันที่ ไร่ละ สวัสดีทุกคน เอฟ ซี แปลงนี้แปลงนี้ ถนนเส้นนี้ถนนสามศูนย์สี่นะครับสามศูนย์สี่มุ่งหน้าไปโคราชกบินทร์บุรี ฝั่งนู้นมุ่งหน้าไปที่ฉะเชิงเทราเข้าแปะเข้าไอ้บางน้ำเปรี้ยวเข้ามีนบุรีได้นะครับ เส้นนี้อยู่ตรงข้ามอยู่เยื้องๆกับสนามสนามกอล์ฟซันไรส์ลากูนนะครับ ใช่อยู่ฝั่งโน้น ข้างหลังผมเลยแปดสิบไร่แปดสิบไร่ตั้งแต่เสาไฟต้นโน้น เสาไฟต้นโน้นหนึ่งสอง สาม สี่ห้า ห้าต้นนะครับติดถนนเส้นนี้นะ ห้าต้นนะ ทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่สิบสามเมตรหน้ากว้างนะครับติดถนน ทั้งหมดแปดสิบไร่พิกัดอยู่ที่อำเภอบางคล้านะครับถนนติดถนนสามศูนย์สี่ หนึ่งร้อยสี่สิบสามเมตร เรามาขายกันที่ ไร่ละ สามล้านบาท สามล้านบาท